วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเพลย์ Grow a Garden ก่อนจะเกมเพลย์วันนี้ เปิดไข่ซะหน่อย มันก็คือเกลือนั่นแหละ อะฮะ เกลือ เกลือตามสูตร หมาเพียบเลย ก็ในเกมเพลย์วันนี้ผมก็จะมา หาทุกคน20%จะได้นะ เอามาสักอันหนึ่งก่อน ก็เลยมาที่ตรงนี้ก่อนนะฮะ ใส่หน้าแล้วมันคืออะไร ลองเปิดดิ อะไรอะไร ซุ่มซุ่มซุ่ม เฮ้ย แล ต้นไม้คิดมาเดือ วางไว้ เอาวางตรงนี้แหละ โอเค ผมจะไปดูตรงนั้นก่อน จะไปดูตรงนั้นก่อน ผมคิดว่าน่าจะยากอยู่ 2 นาทีใช่ไหม ได้ ผมคิดว่าการซื้อของครั้งนี้ มันเหมือนจะดีอยู่หรอกเหรือ พอจากการเปิดไปละ ผมก็จะมา ดูผลหน่อยว่าเป็นไงกันบ้าง แล้วก็มาดูที่ร้านลุงแซม ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ดูยังไม่ดู ไม่ค่อยมีอะไรดีๆเลยนะ ลุงแซมกากจริงๆ อะไรติดซันเดอร์บ้างเนี่ย มันติดซันเดอร์ไหม นี่ก็คือเอลเดอร์นะผม นี่คือสัตว์เลี้ยงที่ผมเปิดที่เราเปิดกันมานะ โคตรเยอะอะ โคตรเยอะอะครับเบื่อ เปิดผมจะมาดูไข่หายาก ในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปดูไข่หายากตอนนี้ ประมาณเที่ยงได้ครับผมประมาณเที่ยง ก็น่าจะมา แล้วก็มาดูที่ร้านลุงแซม ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ดูยังไม่ดู ไม่ค่อยมีอะไรดีๆเลยนะ ลุงแซมกากจริงๆ อะไรติดซันเดอร์บ้างเนี่ย มันติดซันเดอร์ไหม นี่ก็คือเอลเดอร์นะผม นี่คือสัตว์เลี้ยงที่ผมเปิดที่เราเปิดกันมานะ โคตรเยอะอะ โคตรเยอะอะครับเบื่อ เปิดผมจะมาดูไข่หายาก ในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปดูไข่หายากตอนนี้ ประมาณเที่ยงได้ครับผมประมาณเที่ยง ก็น่าจะมา ผมก็เลย ไปดูกันซิว่า X Shop 10 นาทีตอนนี้ รู้สึกว่าลมจะได้มีโอกาสได้ผมได้ 16% นะผม มันเหมือนจะดีอยู่นะ ส่วนอันนี้มีโอกาส 10% ที่จะได้ Mythic ครับผม Mythic Egg ไข่ The Matrix ก็ได้นะผมจะเรียกผมเรียก Matrix อ๋อโอ้ไข่มดเดียมดจ้าผมก็มีนะ 8.5% ส่วนไอ้นี่ ผมอยากได้ใครอยากเห็นไอ้นี่ไหมอยากเห็น ว่าหลายๆคนอยากเห็นเนี่ย ใช่ไหมใครดูให้ดู แล้วก็จะเห็นอันเนี้ยตั๊กแตน ช่องผมมัน ภารกิจวันนี้ช่องผมต้องมีตั๊กแตนไม่ก็แมงปอให้ได้ นะครับเลย นะฮะโอเคนะทุกคน Jungle Egg เราได้นี่ไปแล้ว ชิมแปนซี ไข่นี้ไม่เคยเห็นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะหาทุกคนไปเห็นกันก็ได้ ถ้าผมได้นะ เกมเพลย์มันคือเกมเพลย์ไม่ได้มาสั้นๆละ มาเป็นเกมเพลย์เลย ไม่มีผลดีเลย
จะไปกินข้าวกี่โมง
เดี๋ยวรอก่อน
3 ตอน
นี่ Burning โอ้ติดเยอะอยู่นะ เฮ้ยติดเรนโบว์เหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรไหมทุกคนเห็นอะไรปะ เมื่อกี้อะไรปะ เดี๋ยวนะ เห็นอะไรไหมเมื่อกี้เห็นอะไรแบบ นี่เห็นไหมเห็นไหม เมื่อกี้ผมโดนลงมาไง ผมขอขึ้นมาก่อน ขอขึ้นมาก่อนนะ นี่เห็นไหม ออร่าเนี่ยออร่าแพงมากนะ กว่าจะเห็นได้นี่3 รอบเลยนะ ก็ถือว่ายากมากนะ แต่ก่อนนี้ผมจะมาดูไข่มาดูลุงแซมก่อน ถ้าลุงแก ขายของระดับได ซึ่งในร้านค้ามันมีอันนี้นะของวันเนี่ยเห็นไหม ผมซื้อมาแล้ว คือเห็นทุกคนเห็นนี่แหละ นะฮะ ก่อนนี้ผลพิษด้วยเหรอ คลิปเบือ แฮนกวินจะได้ไหม ดากอนโฟสเต็ดอาร์กติกครับไม่หวัง อาชิกครับผม บวก XP 810อีก7 นาทีทุกคน ผมจะมาลุ้นกันด้วยว่าเราจะได้ ค้นใครไหนจะมา โปรดรอได้เลยว่าใครไหนจะมา ผมจะมาทำคลิปให้คนดูแหละ คลิปนี้เป็นคลิปเกมเพลย์แล้วกันนี้แบบ คลิปสั้นๆอ่ะ เป็นเกมเพลย์ไม่ใช่คลิปสั้นๆต่อไปคนเห็นแล้วนะ เกมเพลย์มันเกมยาวเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปจัดการเดี๋ยวผมจะ รอก่อนรอนึงนะฮะ ระหว่างรอเราจะมา หิวเหรอ อ๋อหิว หิวได้ไปแล้ว ผมขอเอาอันนี้ให้น้องก่อน
อุตส่าห์ไปเก็บอ่ะ
สโนโซเจอร์เอาไป เอา
อุตส่าห์ไปเก็บ
อาหารแป๊บ หัวหน้าที่นาละสโน ขอเก็บก่อนแล้วก็มาใส่ตัวที่อยากใส่ ตัวอะไรวะที่อยากใส่ สัตว์เลี้ยง มีอะไรบ้างที่อยากใส่ ลิงแล้วนะเอาลิงมาใส่ โอเค
พาร์ท
โอเคโอเค จับก่อนเก็บก่อน เอา silver monkey แล้วนะ ไม่สละอันนี้เดือสดเดือ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะสำหรับสัตว์เลี้ยง พยายามหาอยู่ พยายามหาอยู่ รีมาแล้ว3รอบ รอบนี้ไม่ค่อยดี ดีกว่าหนักกว่ารอบแล้วอีก
แม่ขอถุง แม่ขอถุงไข่หน่อยดิ ขอบคุณมากเลย
ไปนึ่ง ก็เอาไปสิเนี่ยเยอะแยะ
ใส่ถุงให้หน่อยดิ
อะไรนะ
ทำคอนเทนต์สตาร์ค่าอยู่กับไข่แล้ว
จะไปนึ่งอยู่ ให้นัดถือดิ เอานัดถือเอา
4 นาที 20 วิ
ชิ้นหน่อย
ผมจะมาตัดตอน4 นาทีแล้วนะ ครับก็เจอกัน เหมือนไข่ที่เราหวังไว้ จะไม่ดีนะครับ ผลไม่ดีไข่ไม่ดีเลย ขี้เกียจงั้นเราซื้อมาทำ EP งั้นซื้อมาทำ EP ถัดไปแล้วกัน เกมเพลย์ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงก่อน ดูอันนี้ก่อน ผล พืช อ้อ เจอกันนะครับผมเจอกัน EP คลิปหน้า บ๊ายบายแค่นี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ